ที่เชียงรายมีคนตกงานทำทีมาขอดูทอง ได้เสร็จก็คว้าหนี หนีได้จริงๆฮะ หนีไปตั้ง50 เมตรเนี่ย โดนยามรวบไว้ได้ในที่สุด นี่เรื่องของเจษฎากรนะครับอายุ 28 ปีตกงาน ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ห้างเซ็นทรัลเชียงรายเข้าไปที่ร้านทอง ไปขอดูทองที่แรกทีเดียวเนี่ยขอดู10 เส้น แสดงว่าประสบการณ์ยังน้อยไอ้น้อง ใครเขาจะไปให้ดู
ร้านก็ไม่ให้ดูสิคะ
พอไม่ให้ดูเสร็จก็ด่าพนักงานร้านทองร้านแรกสาดเสียเทเสีย จากนั้นเข้ามาที่ร้านทองร้านที่สองก็คือห้างทองเยาวราชกรุงเทพที่อยู่ในห้างเซ็นทรัลเชียงราย ไอ้ห้างสองนี้ ให้ดูแต่ให้ดูเส้นละ10 บาทคงจะมีประสบการณ์ละขอดูทีละหลายเส้นไม่ได้ งั้นเอาเส้นละหนักๆ10 บาท เขาหยิบให้2 เส้น ได้ทอง10 บาท2 เส้นคว้าเสร็จก็วิ่งเลย หนีไปได้ตั้ง50 เมตร โดนรปภ.จับ อ้าว
คว้าเอาไว้ได้จริงๆรปภ.คนนี้บอกว่าผิดสังเกตตั้งแต่เดินเข้าห้างแล้วตามสังเกตดูแล้วในที่สุดก็ก่อเหตุจริงๆมาคว้าหมับเอาไว้ได้อะค่ะเจษฎากรล้มลงแล้วก็เนี่ย มีดาบตำรวจท่านหนึ่งที่มาตรวจร้านทองพอดีนะคะดาบ
ดาบตำรวจบุญชนะท่านเป็นผู้บังคับหมู่ของสภ.เมืองเชียงรายฮะ
ใช่ ช่วยจับค่ะ
มาถึงพอดีก็ได้รับงานต่อจากรปภ.ไป คุมตัวได้เรียบร้อยนี่เหตุช่วงเที่ยงครึ่ง ในพื้นที่เชียงราย